สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า มาพบมาพ้อกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ช่องที่ได้นำตัวเลขแนวทางซื้อสลากกินแบ่งมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องมาแบ่งปันมาเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกสาม นำแนวทางของอ่าแอดชัยพรมาฝากนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเลขสามตัวค่ะ เป็นงวดที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่นสิคำนวณเลขสามตัวให้เนาะค่ะมีสี่หาง ที่ผ่านผ่านมากับเขาเนาะค่ะ อันนี้เป็นงวดที่วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดที่สิฮอดนี้เด้อพี่น้องเนาะอีกบ่กี่มื้อสิ ฮอดนี้แล้วค่ะเลขตัวเน้นเพิ่นให้มา หกสองแปด แล้วก็หกสองเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นให้มาสี่หาง เพิ่นเน้นหกสองแปด แล้วก็หกเจ็ดแปด อ่ะเบาผิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หกสองแปดแล้วก็หกสองเจ็ดล่อง ตัวร่องเพิ่นนะหกสามเจ็ดกับหกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ เบาผิดเบาถือขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลขสองตัวบนค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณแอดมุกน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะเจ้าของข้อมูลเจ้าของแนวทางเพิ่นนำเนาะค่ะนอน อ่าช่องเยวันพาเพิ่นขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะจ้า ที่ผ่านมาสองงวดกับเขาค่ะตรงๆงวดนี้เพิ่น นำมาฝากแปดตัวค่ะ สองสามสองห้าสี่สามสี่ห้าหกสามหกห้าเก้าสามแล้วก็เก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ เลขสองตัวอยู่ อันที่มีสถิติที่ผ่านมากับวงกลมแดงๆมาให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้ออันที่มันเข้าอันที่มันแม่นจ้ะพี่น้องจ๋า นี่งวดใหม่ที่ผ่านมาแล้วก็มากับ หนุ่มสุรินทร์ค่ะพี่น้องค่ะ หวยหนุ่มสุรินทร์ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลหนุ่มสุรินทร์นำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวไขมาสี่หางคือกันนะพี่น้อง สี่สองสาม สี่ห้าสาม ห้าหกสี่ แล้วก็หกเจ็ดแปดเลขสองตัวปกติให้มา สองสามห้าสามหกสี่แปดเจ็ด สองตัวล่างให้สองสี่สองห้าสองหกห้าหกเจ็ดหกเก้าสองเก้าห้าแล้วก็เก้าแปด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้อง สู่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำเนาะค่ะเนาะขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยนะจ้าขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ